นะคะ สั่งข้าวผัดกะเพรามาค่ะ จากบางกอก 54 เพราะว่าในไลน์เราอ่ะจะเป็น Madam Wan 54 เห็นร้านมันชื่อบางกอก 54 เหมือนกัน โอ้โห ก็เลยต้องสั่งมากินสักหน่อยนี่ จะมีข้าว แล้วก็มีช้อน มีกระดาษทิชชู่ นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นผัดกะเพราเนื้อแต่นั่นนี่ เห็นไหม ผัดกะเพราที่ไม่มีกะเพรานะคะ ที่นี่เขาไม่มีกะเพราเขาจะใส่ใบโหระพา เฮ้ย นี่มันผัดพริกนี่หว่า ไม่มีทั้งกะเพราไม่มีทั้งโหระพาเลย แต่ก็กินกินไปเถอะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้กี่บาทเนี่ย มีข้าวกับอันนี้นะคะ ฝากเข้าไป20 เหรียญ 17.55 17.55 เออ ก็17 บาทก็โอเค แต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่ 17 ตอนนี้ 34 บาท 60 ตังค์ ขอโทษนะคะ ข้าวจานนี้ 600กับอีก 8 บาทค่ะ ใครที่คิดจะย้ายประเทศมาอยู่อเมริกานะคะ ถ้าไม่ได้มีงานทำไม่ได้มีอะไร มาเที่ยวเฉยๆ ก็คิดเยอะๆนะคะ นี่ ข้าวผัดกะเพราจานละ600ค่ะ นี่เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย ไม่รู้จะทำไงเคยกินกะเพราหมูกะเพราไข่ดาว ก็เลยไปเจียวเองค่ะ เพราะสั่งไม่ได้ ถ้าสั่งเนี่ย ก็จะเพิ่มอีกประมาณ3 เหรียญ ก็จะเพิ่มอีก100ใช่ไหม <laughs> ข้าวกะเพราไข่ดาว จานละ700นะคะ ใครที่คิดจะย้ายประเทศอ่ะ คิดดูให้ดีนะคะ นี่ โอเค กินละ กินของแพงใจบ่ดี ไม่อยากกินในกล่อง เพราะว่ามันเหมือนอยู่ในกองถ่าย ขอกินในจานแล้วกัน นี่ กินข้าว เดี๋ยวขอชิมหน่อยก่อน ว่ามันโอเคไหม แต่เนื้อที่นี่เขาเนื้ออร่อยนะ โอเคนะ700 <laughs> กินไปน้ำตาไหลไป ขอกินก่อนนะ